คนดัง ชาวเน็ตเป็นห่วงสุขภาพดาราสาวฮอตคนนี้ ผอมเกินไปหรือไม่ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสุดฮอตอย่าง พรีม-ชนิกานต์ ตังกบดี โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียล และตามอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งจากที่เราเห็นว่าสาวพริมนั้นเป็นสาวไซส์มินิจนหลายคนทักผอมเกินไป ล่าสุดเธอได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นนี้แล้วบอกว่าตนนั้นแข็งแรง ผอมก็เป็นผอมแบบเฟิร์ม พี่คริส คริส พีรวัส ขนาดถ่ายงานด้วยกัน เขาก็อยากให้ทานข้าวเยอะๆ กินแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยกินหมดจริงหรือเปล่า เพราะในกองตนไม่ค่อยจะกิน จะกินน้ำซะมากกว่า ซึ่งพี่เขาก็เป็นห่วงสุขภาพตน แต่ยืนยันว่าแข็งแรงดี